ออกเดินทางอีกแล้ว วันนี้ จะไป เอ่อที่ตั้งใจนะ ก็คือเอ่อวัดถ้ำผาแด่นหรือไงเนี่ย แล้วก็ อาจจะต่อไปที่ หนองคาย แล้วก็ไปอุบล ก็จะล่อง ขึ้นไปเรื่อย คือตั้งใจว่าอยากจะไปเที่ยวในที่ที่เอ่อเขา เขามีเขาเรียกอะไรล่ะประชาสัมพันธ์อะ เยอะแยะเลยอะก็เลยเออ แต่เช้าวันนี้ก็ประมาณสิบโมงกว่าแล้ว ก็เลย ขับรถกันไปเรื่อยๆ แล้วถ้า ไม่ลืม ก็จะถ่ายรูปสถานที่ต่างๆมาให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าบางทีอะพอดูๆแล้วมันเพลินแล้วแล้วมันก็ ลืมไปเลยไง ทีนี้ถ้าไม่ลืมก็จะคงจะได้ถ่ายหลายหลายสถานที่ แล้วก็จะเป็น YouTube หลายๆคลิปแหละ ครั้งนี้นะ จะเป็นการเอ่อ เที่ยวไปเรื่อยหลังจาก โควิด ค่อยยังชั่วแล้ว จะบอกว่าหายไปทีเดียว จริงๆแล้วเขาก็บอกว่ายังไม่หายไปทีเดียวหรอก ให้ระมัดระวังด้วย ก็มี เอ่อ เฟสชิลเนาะ แล้วก็หน้ากากมา แล้วก็ เจล แล้วก็แอลกอฮอล์ พร้อมแหละ ป้องกันเต็มที่ เพราะว่าสูงอายุแล้วนี่ มันพร้อมจะรับโรคต่างๆเข้ามาเนาะ โอเค ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ ตอนนี้นี่นี่นี่ป้ายเร็วไปหน่อยอะถ่ายไม่ทันแล้ว ตอนตอนนี้มาถึงเอ่อ
วัฒนานคร
วัฒนานครแล้วแหละ
จังหวัด
จากเอ่อที่เดินทางมาแล้วก็คุยตั้งแต่ตอนเช้าอะเนาะ แล้วก็เอ่อเดินมาเรื่อยๆ เดินทางมาเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวดูนะค่อยๆนะ จะจะถ่ายป้ายหน่อย เบาๆช้าๆหน่อย ว่าถึง ปราสาทเขาน้อย สต๊อกล็อกโฮมปราสาทเขาล้น เนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปเที่ยวอะไรนะ สต๊อก
สต็อกด็อก
ด็อกทมอะไรเนี่ย
สด็อกก๊อกทม
เออสต๊อกก๊อกทมมาอ่านยากจังเลยอ่ะ แล้วก็พอเร็วๆก็ยิ่งอ่านไม่ได้ใหญ่เลยอ่ะ แต่ว่าอยากไปเที่ยวนะ ถ้าสมมติว่าได้ไปเที่ยวตรงนั้นจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง แต่ตอนเนี้ยมาถึงบริเวณนี้แล้ว ดูเส้นทางไปเรื่อยๆก่อน เพื่อจะได้ต่อเนื่องไปถึงเวลาที่เราไปสต๊อกก๊อกทม เออ นี่แหละ เคยบอกว่าอยากมาอยู่ อยากเข้าไปดูสักทีหนึ่ง นี่ไง วัฒนานครอรัญประเทศเนี่ย ป้าย เออ เร็วไปหน่อยแหละ ก็เลยจับได้ไม่อุ้ย อะไรเนี่ยคุณลมทำอะไรเนี่ย อึ้งกักงักงักเนี่ย ตกใจเลย เบาๆตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นที่ชุมชน แล้วก็เป็นที่ก่อสร้างด้วย เออ วัฒนานครเนี่ย
รถไฟ
เบาเนอะ จะดูป้าย อรัญสามสิบห้า บุรีรัมย์สองศูนย์สี่ อ่า ถ้าว่าเราไปถึงบุรีรัมย์ได้เลยก็อยากไปนะ แล้วก็ อยากไป อะไรนะคุณลมที่ประตูแล้วเข้าไปอะไรปราสาทเขาพนมรุ้งเนาะ อยู่ที่ บุรีรัมย์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเค เนี่ยแหละที่อยากไปเนี่ย เพราะว่าเห็น เอ่อ เขามี อะไรนะ ประชาสัมพันธ์กันบ่อยๆ จะไปตั้งหลายเวลาแล้วก็ไม่ได้มาสักทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปถึงสถานที่แล้ว ค่อย ถ่ายต่อเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นถนนไง มันก็จะเสีย เสีย เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ที่จะถ่ายไปแล้วก็ต้องไปตัดต่อไง ตัดต่อมันก็ลำบากลำบาก เพราะว่าไม่เก่งไง แล้วตัดบางทีจะเอาตอนไหนออก ก็ไม่สามารถ ก็ไปตัดเอาตอนที่ต้องการด้วยออกด้วยอย่างเงี้ย แล้วกว่าจะต่อติด โอ้ยนานมาก โอเค แค่นี้ก่อนนะ
ยี่สิบสอง คนนี้บอกว่า สิบเจ็ดคนนั้นอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์
อ้าวตอนนี้ถึงรีสอร์ท ละม่อมรีสอร์ทแล้วค่ะดูคุณผู้ชายนั่งสิ
ส่วนอีกห้า คนที่เหลือเป็นผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ
พุงน่าเกลียดเชียว โชว์จัง
เพราะฉะนั้นถ้าดูตามยอดนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่สูงเลย
คุณขาที่นี่นะคะ เอ่อพอดีไม่ได้ขึ้นโรงแรมใหญ่หรอกคุณ
ถ้าเทียบกับประชากรทั้งประเทศของจีนในปัจจุบันนะครับ
ก็กะว่าจะเดินทางไปหลายๆที่เนาะ
แต่ก็คือมาเปิดได้ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำแล้ว
อันนี้ก็มา เอ่อ รีสอร์ทที่นี่อยู่ที่ละหานทราย
แต่อย่างที่ ซินเจียงอุยกูร์ที่เมืองอุรุมชีนี่ล็อกดาวน์ไปด้วย
บุรีรัมย์ แต่ว่าเรากะว่าเราจะเข้าไปที่
ใช่เป็นพื้นที่เสี่ยง
อันนี้เพิ่งจะมาระบาด
ปราสาทเขาพนมรุ้ง
อีกรอบ
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย
เพราะฉะนั้นก็เปิดโรงหนัง
ถ้าเราออก
นะ New Normal ปิดไปยาวนานครึ่งปีครับ
ไม่ต้องเช้ามากเราไป เขาพนมรุ้งเนี่ย
อาจากจีนไปญี่ปุ่นนะครับ
จากนี้ไปก็ไม่ไกลเยอะ
ญี่ปุ่นเนี่ยก็
ก็สามารถไปได้เลย
ในโตเกียวก็ผู้ติดเชื้อยังมีเป็นร้อยคนนะ
ห้องเขาก็โอเคอยู่นะคุณก็ราคาเท่านี้เราก็อยู่เท่านี้แหละ
ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น โตเกียวถึงกลายเป็นเมืองเดียวนะที่เขาไม่ให้เข้าร่วมโครงการ
เพราะว่า จากวันนี้เราก็คงจะได้ออกเที่ยวตลอดแต่ว่าเราใส่นั่นนะคุณ
ชื่อโครงการอะไร Go to
ค่ะ Go to
ไม่ใช่เราเที่ยวด้วยกัน
เอ่อ face shield
นะ
ไม่ใช่
อันนี้ชื่อชื่อของ
อ่ะอันนี้ไงเมื่อเช้านี้ที่ที่บอกว่าดิฉันใส่ face shield นะ
Go to นั่นแหละฮะคือจ่ายเงินให้กับชาวบ้าน ในคนญี่ปุ่นเนี่ยนะประมาณ
แต่คนโตเกียวก็โวยเลยสิทำไมฉันไม่ได้
คนโตเกียวบอกฉันก็เสียภาษี
เนี่ย พอดี
ภาษีของคนทั้งประเทศเนี่ยมันรวมถึงโตเกียวด้วย
เอ่อตอนนี้เข้ามาในห้องแล้วก็เลย
แต่พอเธอคุณจะปัน
ไม่ได้ใส่
ภาษีกลับคืนมาให้คนทั้งประเทศกับยกเว้นโตเกียว
แต่ว่า เอ่อถ้า ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยจะใส่ face shield
ดราม่าเลย รัฐบาลก็บอกว่าโตเกียวก็คุณคุมไม่ได้นี่
ตลอด ก็คือ บอกให้ทราบว่าตอนเนี้ยได้มาถึงแล้ว
คุณคุมโควิดไม่อยู่นี่ติดเป็นร้อยร้อยคนทุกวัน
แล้วตอนนี้ก็
นะเพราะฉะนั้น
เนี่ย ทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วคุณ
วาหน ไม่ใช่แค่โตเกียวแล้วนะ
ข้าวไม่มีอะไรหรอกคุณ
ที่เขาโวยวายกันมาเห็นบอกว่า
ข้าวเหนียว อ่าลาบหมู
มีประชาชนอีกมากเลยนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับ
แล้วก็ปลาดุก
แนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล
แล้วก็ขนมก็คือขนมใส่ไส้
ที่ออกมาเนี่ยนะ
ขนมตาล
ไปดูนะครับผลสำรวจความคิดเห็นทางโทรศัพท์ซึ่งจัดทำโดยหนังสือพิมพ์อาซาฮี
พายสับปะรด พายเผือก
ปรากฏว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยกับแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวในรัฐบาลในประเทศ
แล้วก็ขนมครก ตลาดสดอะคุณ มีมีทุกอย่างแหละ แต่ว่าเราไม่สามารถทานได้เยอะไง
ของรัฐบาล หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะ
ก็ทานได้แค่เนี้ย ก็ โอเค
ในโตเกียว วันนี้นะครับโตเกียวรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก
อ่าตอนนี้ก็ เข้าดูที่ในห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำเขาก็โอเคนะคุณ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน
นี่ไง
เป็นวันที่สองนะครับที่ตัวเลขต่ำกว่า
สวยแล้วก็
สองร้อย
คือ ก็สมราคาเขาแหละเนาะ
ยอดผู้ป่วยสะสมของพื้นที่
อ่าแล้วก็มี
โตเกียวนี่นะครับเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าคน
แอร์ ไม่ใช่แอร์สิเนาะ แอร์นะมีแน่นอน แต่อันนี้ก็คือ
การออกสำรวจที่ออกมาจากหนังสืออาซาฮีก็
น้ำอุ่น นี่
สะท้อนความกังวลแคมเปญโกทู
โอเคก็ระดับหนึ่งแหละ
ของนายกรัฐมนตรี
นี่
ชินโซอาเบะ
โอเค
ใช้วงเงินเนี่ยห้าแสนล้านบาท
ค่ะ
เอาละค่ะ
จะเริ่มต้นวันพุธนี้นะ
สำหรับวันนี้นะคะ
เริ่มต้นวันพุธนี้เพราะฉะนั้น
วันจันทร์ที่ยี่สิบ
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
กรกฎาคม
ของคนที่เข้าไปสำรวจความเห็นเนี่ยนะ
วันที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นวันเกิดดิฉัน
ค่ะ
คิดว่า
ละเพราะงั้นเนี่ย ดิฉันก็
โครงการนี้ของนายก
มาเที่ยวล่วงหน้าอีกแล้ว
จะทำให้เชื้อไวรัสระบาด
ปีที่แล้วน่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท
ยี่สิบห้ากรกฎาคมก็น่าจะอยู่ที่
นี่ฮะกระจายเชื้อออกไปอีก แคมเปญนี้นะจะมอบเงินช่วยเหลือให้กับนักท่องเที่ยว
เวียดนาม กรกฎา
สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จ่ายให้เลยเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ
แล้วก็กันยาก็น่าจะไปล่องเรือ
เพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
อ่า ล่องเรือ
นี่นะครับพอเกิดเสียงทักท้วงหลายฝ่ายก็
สำราญนั่นแหละ ปีที่แล้วเที่ยวได้เยอะไงคุณ
ทำให้รัฐบาลอาจจะทบทวนมาตรการใหม่
ตั้งแต่ต้นปีเลยอะ
นี่ครับ
เออ
ต้นปีก็คือไป
นี่ฮะก็
นิวซีแลนด์
ติดตามดูนะ
แล้วก็กลับมาต้นปี
เราเที่ยวด้วยกันในฉบับฉบับญี่ปุ่น
ค่ะ
คือ
ถูกคัดทักท้วงเยอะนะฮะ
เอ่อมกราเนาะ
แต่จะเริ่มวันพุธนี้แล้วนี่
พอเมษา ก็ไปกระบี่
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่ารัฐบาลจะทบทวนมาตรการนี้ยังไง
เมษาไปกระบี่แล้วก็
คือก่อนหน้านี้รัฐบาลคงจะกังวลก็เลยตัดโตเกียวออกไปไง
ค่ะ
มัก
เพื่อจะให้คนในจังหวัดอื่นๆ
ไม่ใช่สิกรกฎา ก็ไปเวียดนาม
สบายใจเถอะ โตเกียวไม่เกี่ยวกับโครงการ
แล้วพอ
อาจจะไม่คิดว่าคนโตเกียวจะลุกขึ้นมาคัดค้านคนโตเกียวก็ลุกขึ้นมาคัดค้าน
กันยาก็ไปเรือสำราญ ปีที่แล้วเที่ยว
แล้วคนในพื้นที่อื่นก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ถี่มาก
ค่ะ
เขาบอกเฮ้ยเหมือนเรื่องอากิตะที่มันสงบสงบแล้ว
ปีนี้เนี่ย ตั้งใจจะไปนิวซีแลนด์อีกปรากฏว่า
เดี๋ยว เชื้อมันก็ไหลเวียนตายพอดีถ้าไหม้ไหม้ก็ไหม้ทั้งประเทศเลยไหม
ติดโควิด จากมกราถึงนี่คุณเอ้ยเจ็ดเดือนไม่ได้ไปไหนเลยอะ
อืม รอดูค่ะ เอาไป พาไปท่องดาวอังคารกันหน่อยนะคะอันนี้เป็นข่าวดี
วันนี้ก็เลยออกมาแต่เช้า
ของชาติอาหรับแล้วก็เป็นชาติ
ครับ
แล้วก็
แรกนะคะที่สามารถส่งยานสำรวจไปที่ดาวอังคารได้สำเร็จก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ถึง ออกมาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง แล้วมาถึงที่นี่ก็
อ่า
ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่ายานที่ส่งไปเนี่ยนะคะคาดว่าจะถึงจุดหมายในอีกเจ็ดเดือนข้างหน้านี้นะคะจรวดที่ว่านี้ค่ะเป็นจรวดยานสำรวจโฮปของยู
ประมาณ ตอนนี้ น่าจะ กี่โมงไม่แน่ใจ สัก สิบ สิบเจ็ดนาฬิกาได้มั้ง ตอนนี้ดิฉันมาพูดใกล้ๆทีวีเพราะอะไรล่ะคุณชาร์จแบตด้วยไง
เอ อี ก็ทะยานออกจากศูนย์อวกาศ
แล้วพอดีเขามี Wi-Fi ด้วยก็ยังโอเคนะเนี่ย ถ้าไม่มี Wi-Fi เลยดิฉันนะหมดท่าเลย โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วถ้าไงคุณขา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
หลังจากทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้หนึ่งชั่วโมง
กด Subscribe
ยานสำรวจโฮปได้เข้าสู่โหมดใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟให้กับระบบต่างๆของยานและเปิดระบบสื่อสารด้วยสัญญาณคุยกับทีมงานบนพื้นโลกในศูนย์อวกาศ
กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆอย่าลืมนะคะเมื่อเช้าส่งไอ้นั่นไปทิ้งแล้วละเข้าเฟซอะ ว่าได้ออกมาเที่ยวอะ โอเคนะสวัสดีค่ะ